สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับ ประภาสองแปดเก้านะคะ พามาทำบุญไหว้พระนะคะ ที่วัดพระนอนหกร้อยปีนะคะ อยู่ ใกล้ๆกับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ เยื้องๆมาด้านข้างข้างมาโซนด้านหลังนิดนึงนะคะ คนละฝั่งถนนค่ะ ด้านหลัง เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์นะคะ กรมศิลป์มาบูรณะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เจดีย์อีกด้านหนึ่งนะคะ ใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะด้านหน้า พระพุทธปางไสยาสน์นะคะ ที่ พระนครศรีอยุธยาค่ะ อ่างเลี้ยงปลาด้านหน้านะคะ ปลาเยอะ เยอะมากค่ะ
ได้ได้ดอกไม้
อันนี้ด้านหน้าพระพุทธรูปนะคะ
คือไอ้ไอ้ดอกไม้ในถางนี่ของเก่าค่ะ
เขาไม่ให้จุดธูปค่ะ เพราะว่ามีคนเคยจุดแล้วก็ไฟไหม้นะคะ หญ้าด้านข้างนะคะ เรามากราบขอพรค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยค่ะ เป็นพระพุทธรูปโบราณนะคะ หกร้อยกว่าปีแล้วค่ะ บูรณะได้ สวยงามค่ะ เราเดินมาด้านข้างนะคะ อีกด้าน อีกด้านหนึ่งนะคะ เห็นลิบๆนะคะ เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ อยู่ในทุ่งหญ้าเหมือนทุ่งหญ้ารกร้างนะคะ เป็นทางเดินเล็กๆเข้าไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ